พูดอะไรก็คงไม่ถนัดนักหรอกนะครับในสถานการณ์อย่างนี้ เราพูดกันที่นี่นานมาก นานจริงๆและก่อนที่นี่ก็เป็นร้อยปีเรียกร้องอุตลุด ลบลาฆ่าฟันกัน ตายกันเยอะแยะเลย ในประวัติศาสตร์ของการต่อสู้เรียกร้องทางการเมือง จนมายุติ สงครามกับพรรคคอมมิวนิสต์ ก็ยุติแล้ว ประชุมยุติกับผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ที่บ้านผมเลยไม่ใช่ที่อื่นหรอกครับ2 ครั้งจบ เลิก แล้วก็ออกมา เพื่อเอาประชาธิปไตย พวกคอมมิวนิสต์ก็บอกถ้าประชาธิปไตยเอาด้วย <laughs> นั้นก็ง่ายๆนะเวลาคนจะเลิกทำสงครามกันเนี่ย เลิกง่ายๆเลยฮะ พรรคคอมมิวนิสต์ยอมบอกว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยเลิกก็เลิกยินดีที่จะยุติก็แค่นั้นเองครับ แต่ออกมาแล้วมันไม่ใช่อะฮะบอกประชาธิปไตยก็คนละเรื่องเลยฮะ จนปัจจุบันนี้มันทำให้ เรามองเห็นการเลือกตั้งนั่นแหละคือประชาธิปไตยซึ่งมันก็พูดแล้วพูดอีกในเวทีของพวกเราเนี่ยฮะ จริงๆแล้วประเทศ หลายประเทศที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยก็เลือกตั้งแล้วพรรคคอมมิวนิสต์ยังจัดเลือกตั้งเลยฮะ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งมันเป็นวิธีการอันหนึ่ง ในการ ให้ได้มาซึ่งคำว่าการปกครองจากการเลือกตั้งนั่นเอง ฝ่ายประชาธิปไตยนี่ทรงพลังนะต้องเอาคนที่ได้รับคะแนนเสียงการเลือกตั้งโดยการเสนอแนวทางนโยบายกับประชาชน ตรงนั้นแหละถึงจะเรียกว่าประชาธิปไตย อีกฝ่ายเผด็จการอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เขาบอกว่าเลือกตั้งฉันก็เลือกด้วย <laughs> เพราะฉะนั้น การเลือกตั้งภายใต้ งานหลักของพรรคคอมมิวนิสต์ ก็ เลือกตั้งแบบเขาเรียกว่าเอาคนชนกรรมชีพไปเลือกตั้งนะฮะเอากรรมกรไปเลือกตั้ง เอาชาวนาไปเลือกตั้งแล้วก็มันเป็นคนส่วนใหญ่ฮะ กรรมกร บวกกับชาวนานี่ถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ก็เลยถือเอาการ เลือกตั้งของคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประชาธิปไตย จริงๆแล้วมันเป็นวิธีการประชาธิปไตยฮะ แต่โดยหลักการของลัทธิประชาธิปไตยนั้น อำนาจมันต้องวางไว้ที่ทุกคน ทุกคนเป็นเจ้าของอำนาจร่วมกัน อันนี้คือปรัชญาสูงสุดของลัทธิประชาธิปไตย ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้พวก สายคอมมิวนิสต์เขาก็เอาเหมือนกันนะเขาบอก พรรคเขาก็มีการประชุมและได้เสียงโหวตจากส่วนใหญ่ มันก็เรียกว่าประชาธิปไตยเฉยๆแบบสมบูรณ์ตามลัทธิประชาธิปไตยสากลมันก็ไม่ได้ เขาจึงใช้คำว่าประชาธิปไตยประชาชน เอาคำว่าประชาชนต่อเข้าไปก็จบ เพราะฉะนั้น ในปัจจุบันนี้ ถ้ายังถือแนวทางเผด็จการอยู่มันก็เดินต่อไม่ได้นะฮะประเทศรัสเซียก็ล่มนะ แต่ก็เป็นตั้ง10ประเทศ ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะแตกนะ เพราะนั้นการเข้ารวมกันของ ภายใต้เลนินเข้าใช้ลัทธิมาร์กซ์เข้ายึดประเทศรัสเซียเลยเนี่ย มันยึดได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยครับ ก็คนฟังการอธิบายของเลนินเนี่ยมันก็ดีไง มันจะแก้ประเทศยังไงยังไงก็ว่ากันไปคำตอบอยู่ที่คำให้สัมภาษณ์ของเลนิน สื่อในทวีปยุโรปก็สัมภาษณ์เลนินเมื่อเขายึดประเทศรัสเซียได้ เขาก็ถามตรงๆเลยว่า ท่านเลนิน ท่านยึดรัสเซียซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่โตที่สุดในโลกเนี่ยได้ยังไง นี่คือคำถามของสื่อนะฮะในทวีปยุโรป เลนินก็ตอบแบบสุดยอดเหมือนกันนะตอบ4ประโยคแค่นั้นเองฮะ แล้วพูดซ้ำกัน4ครั้ง เลนินบอกว่าข้าพเจ้า จัดการประเทศรัสเซียได้เนี่ย ด้วยการอธิบาย อธิบาย อธิบายและอธิบายพูด4ครั้งนะเป็นภาษาอังกฤษว่า explain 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 and explain จบไม่มีใครถามต่อ เพราะจะถามให้ใครมานั่งอธิบายให้ฟังอยู่นั้นก็ตายพอดีไม่ต้องไปทำอย่างอื่น เลนินบอกว่าถ้าฉันจะต้องอธิบายทุกเรื่องมันก็ไม่ต้องไปพูดกัน จึงพูดอย่างเดียวว่าอธิบายเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญไม่ว่าจะในประเทศแม้กระทั่งในประเทศไทย เวลาทหารจะยึดอำนาจเนี่ยไม่ได้ใช้เวลามาก อธิบายสั้นๆแค่นั้นเองว่าไอ้นี่แหละไม่ดี จะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ประชาชนก็บอกเออถูกต้องอ้าวคุณว่าไปเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นการอธิบายเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจเนี่ยคุณไปเยินเยอะไม่ได้ จึงต้องพูดสั้นๆและให้สรุปได้ แต่สิ่งที่จะทำให้สิ่งที่คุณต้องการเพื่อประโยชน์ของคุณและประชาชนนั่นแหละ ไอ้นี่ต้องอธิบายอธิบายและอธิบาย ถ้าท่านประยุทธ์มาอธิบายท่านประยุทธ์อธิบายง่ายๆเลยนะ ผมจะเอาประชาธิปไตยที่สมบูรณ์มาให้ จะไปบอกว่าท่านพูดผิดไม่ได้นะฮะเพราะท่านพูดถูกเป๊ะเลย มันไปสอดรับกับความต้องการของประชาชนที่ต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยมาเกือบจะ100 ปี และฐานะของพลเอกประยุทธ์นั้นเด็กเลยครับ กุมสภาพอำนาจรัฐทั้งหมดไว้ในมือเลย และจะเอามาให้ท่านนะ แค่นั้นทุกคนก็ต้องยอมไม่มีเสียงคัดค้านแม้แต่แอะเดียว แล้วมันได้ไหมล่ะครับ ไอ้นี่คือปัญหาที่ มันกลับไปหาคุณประยุทธ์เอง เพราะสิ่งที่คุณประยุทธ์บอกว่าจะเอามาให้นะคือประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ กี่ปีแล้วครับเนี่ย8 ปีแล้วใช่ไหม9 ปีแล้วจะ10 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นท่านประยุทธ์ จะตอบคำถามยากขึ้นเรื่อยๆและจะไม่มีคำอธิบาย เพราะฉะนั้นปัญหามันจะวกกลับไปหาท่านเอง นี่ผมเตือนท่านด้วยความหวังดีนะ ที่เตือนนี่เป็นคุณธรรมสูงสุดนะครับ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ใช่มีเจตนาร้ายอิจฉาริษยาไม่ใช่ ถ้าเอามาไม่ได้ ในระยะเวลาที่ใกล้ๆจะถึงไวๆนี่แหละครับ กล้ายืนยันเลยครับว่า ความรับผิดชอบของนักการเมืองนั้นมันมากกว่านักบุญครับ นักบุญเป็นความรับผิดชอบทางจิตวิญญาณ เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องผิดเรื่องถูก แต่นักการเมืองเป็นความรับผิดชอบทางกายภาพครับ รับผิดชอบต่อรัฐ เพราะฉะนั้น นักการเมืองมีสองอย่างนั้นครับ ทำไม่ได้ในชีวิตนักการเมืองคือโกหกกับโกง พระมีตั้งสี่อย่างนะปาราชิก1 ใน 4ต้องเมื่อไหร่ขาดจากความเป็นสงฆ์ ขาดด้วยตัวเองเลยนะไม่ต้องมาโจษจัน วันที่ตัวเองรู้ว่าตัวเองทำผิดต้องปาราชิก1 ใน 4แล้ว รู้ตัวทันทีว่าฉันไม่ใช่พระ แม้จะโกนผมหอมผ้าเหลืองก็ไม่ใช่ พระ เพราะนั้นความรับผิดชอบทางการเมืองมันมากกว่านักบุญฮะ เวลา พระต้องปาราชิก ถ้าเขาจับได้เขาก็ไปจับสึกใช่ไหมฮะ ถ้าเขาจับไม่ได้คุณก็เป็นปาราชิกแล้วอยู่นั่นแหละ ตัวคนเองต้องรับผิดชอบ แต่นักการเมืองมันไม่ใช่อย่างนั้นนะนักการเมืองเป็นความรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมือง ผิดคือชาติเสียประโยชน์ ถึงล่มสลายฮะ เพราะนั้นความรับผิดชอบของนักการเมืองเขาถึงกล้าพูดกันเป็นตรรกะของทั่วโลกเขายอมรับกันหมดว่า มากกว่านักบุญ เพราะนั้นความรับผิดชอบอันนี้มันยังทำให้ก่อให้เกิดรัฐบุรุษ มหาบุรุษ นี่คือเรื่องใหญ่มากครับ เพราะนั้นประเทศไทยเรา วันนี้เราจะแสวงหาคนที่จะรับผิดชอบประเทศชาติบ้านเมือง บนความถูกต้องผมว่ายาก นอกจากจะพูดไปงั้นแหละ มันไม่ใช่คน 22 ล้านคนสมัยจอมพลสฤษดิ์นะแต่ผมยังเป็นเด็กนักเรียนมัธยมอยู่ จอมพลสฤษดิ์บอกข้าพเจ้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว มันก็ได้แล้วตอนนั้นเท่าไหร่ฮะ 20 ล้านเศษใช่ไหมวันนี้คนมัน 70 ล้านแล้ว ไม่ใช่ง่ายอย่างที่ว่าฮะเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบเจ้าบ้านเมืองเนี่ย มันมีทุกมิตินะฮะที่เราจะต้องแสดงความรับผิดชอบ ไม่ใช่ความสำเร็จสูงสุดของชีวิตฉันคือได้เป็นนายกยาวที่สุด ไม่ใช่อะ ถ้าท่านคิดอย่างนั้นนะไม่ว่าจะเป็นนายกท่านใดก็แล้วแต่ หรือใครคิดจะเป็นนายกต่อไปก็แล้วแต่ ถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านจะได้นั้นคือความเป็นตัวของท่านเอง เกียรติประวัติของฉันในชีวิตคือได้เป็นนายกรัฐมนตรีเว้ย ท่านทราบไหมครับ ประเภทนั้นเขาเรียกว่าอะไร คนบาป